ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ย ก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว Microsoft Word ออนไลน์เนี่ยก็มีการพิมพ์ด้วยเสียงเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะมีการพิมพ์ด้วยเสียงเช่นเดียวกัน นะครับ นะฮะ หรือจะเป็นลักษณะของ transcript นะครับ แต่ว่า transcript เนี่ยต้องเป็นพรีเมียม <laughs> ก็คือต้องเสียตังค์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเขาจะปล่อยฟีเจอร์ต่างๆออกมาเนี่ยได้ไม่เต็มที่นะครับ นะครับ ดังนั้นก็ อันนี้ผมก็ใช้เป็นแบบส่วนตัวนะฮะก็เนี่ยฮะต้อง ถ้าเป็นลักษณะของ transcript ตรงนี้ก็จะต้องใช้เป็นพรีเมียม นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำการ ที่ เมื่อวานใช่ไหมครับ ที่มีบางท่านถามว่าถอดเสียงออกมาเป็นข้อความได้ไหม นะครับ อันนี้นะครับ ทำได้ แต่ต้องเป็นพรีเมียม นะครับ นะ เมื่อสักครู่นี้289 6คนนะครับ ก็ตกคนละ40 บาท 50 บาท ไม่เกิน50 บาท289 ดอลลาร์หรือ289 บาทนะจำไม่ได้ เนี่ยครับ ลองดูตรงนี้ก็ได้289 บาท 6 คนนะครับ ก็ เฉลี่ยได้นะครับ ใช้แบบนี้ก็ได้ นะครับ ได้ก็6คนเนี่ยเขาดูจากอะไรครับ ดูจากอีเมลนั่นแหละครับ นะครับ ดูจากอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ นะครับประมาณ นะฮะ นะครับ โอเคนะฮะมีอะไรให้ใช้งานอีกนะครับ ในส่วนของเมนูการใช้งานเนี่ยนะฮะถ้า ไล่เรียงดูก็แท็บ Home นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะครับ add title นะครับ โอเคนะครับ ก็แท็บ Home ก็จะมีในเรื่องของการจัดรูปแบบต่างๆ นะครับ ตัวสไตล์ นะครับ ตัวไฟล์ replace ได้นะครับ เพิ่มเติมในส่วนของตัวที่เป็นการพิมพ์เข้าไป นะครับ หรือว่า จะเป็นลักษณะของ add-in ก็ได้นะครับ ท่านจะลองใช้ ตัวของ add-in ในการทำงานก็ได้ นะครับก็จะมีตัว add-in หลาย ๆ แบบ นะครับ ให้เลือกใช้กัน นะฮะนะครับ นะครับ แล้วก็ที่ insert นะครับ ก็มีการ insert พวกตารางได้ picture ได้อยู่แล้วนะครับ link bookmark นะครับ แล้วก็ comment นะครับ layout ก็จะเป็นในส่วนของ การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ก็กำหนดได้ มีตัวของ page color มาให้ นะครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีลายน้ำ <laughs> จะเห็นว่าไม่มีลายน้ำนะครับ ถ้าเป็นใน Word บนเครื่องที่เราใช้งานเนี่ย จะมีใส่ลายน้ำได้ ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันไม่มีนะreference นะครับ reference เนี่ยจะเป็นในเรื่องของแท็บอ้างอิงก็ จะสามารถสร้างเป็นสารบัญอัตโนมัติได้ครับ ใส่ footnote endnote ได้ แต่ไม่สามารถทำสารบัญภาพสารบัญตารางได้ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าการใช้งานของแต่ละท่านมีการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่อันนี้ไล่เรียงในส่วนของตัวเมนูให้ดู รีวิวนะครับนะฮะก็ ยังมีการนับ นะครับ นับ word count ได้นะครับมี editor นะครับ auto correct ให้นะครับ มี translate ให้เหมือนเดิมนะครับ comment นะครับ แล้วก็ตัว track change ก็เป็นการติดตามการแก้ไขเอกสาร นะครับ อันนี้ก็จะมีให้ นะฮะนะครับว่าต้องการที่จะเปิดใช้งานทุกคนหรือว่าสำหรับ ตัวเองเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ track change นะครับ แล้วก็การกำหนด markup นะครับตรงนี้อาจจะมี ตัวเลือกให้น้อยกว่าใน Word ทั่วไป นะครับ ที่ใช้บนเครื่อง นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของ Table Design นะครับถ้า คลิกที่รูปก็จะมีเมนูที่เป็น Picture ขึ้นมานะครับ มีเมนูที่เป็น Picture ขึ้นมานะครับแบบนี้ ก็ยังมี crop อะไรต่างๆนะครับ ให้เราเลือกใช้ Wrap Text ก็คือตัดข้อความได้ นะครับ ในส่วนของถ้าที่เข้าไปที่บริเวณที่มีตัวตารางก็จะมี Table Design Table Layout นะครับนะฮะ Table Design Table Layout นะครับ แต่ตัวตารางใน Word เนี้ย ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ย ไม่สามารถคำนวณได้ ใช้สูตรไม่ได้นะครับ ใช้สูตร Formula ไม่ได้ นะครับนะฮะแต่ถ้าใน Word แบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นตัวตารางเนี่ย ก็ สามารถที่จะ ใช้งานได้ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของบนเครื่องใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะมีตัวของ Formula ให้ใช้งานนะครับ ดังนั้นก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่อาจจะแตกต่างออกไป นะครับ ในส่วนของการใช้ครับก็ยังมีให้ ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น header นะครับ ก็สามารถกำหนด header ลงไปได้เลย ครับหรือว่าจะเป็นด้านล่าง ก็จะเป็นตัวของ footer นะครับ สิ่งที่ไม่มีก็คือส่วนที่เป็นการใช้พวกมาโครหรือว่าเครื่องมือต่างๆที่เพิ่มเติมเข้าไป นะครับในลักษณะของตัวเครื่องมือที่เป็นขั้นสูงหน่อย นะครับตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีลักษณะของการใช้งาน นะครับบนตัวของOffice ออนไลน์นะครับบนตัวของ Office ออนไลน์ก็จะไม่มีในส่วนของการใช้งานตรงนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอกสาร Word นะครับที่ อยู่บนตัวของ ออนไลน์นะครับตัว Outlook ทีนี้เอกสาร ออนไลน์นะครับถ้าอยู่บนออนไลน์เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่นอกจากการเก็บอยู่บนออนไลน์แล้ว ก็คือส่วนที่เป็นอะไรครับการแชร์นั่นเอง ใช่ไหมครับนะฮะก็จะเป็นลักษณะของการแชร์ นะครับก็จะมีตัวแชร์ ตัวนี้ นะครับก็สามารถที่จะแชร์เอกสารได้ นะครับนะฮะก่อนที่จะแชร์ครับผมลองเข้าไปที่ Manage Access เนี่ยครับก็ จะมีการกำหนดการแชร์เอาไว้นะครับจะเป็นแบบกลุ่มหรือ Family ก็ได้ นะครับอันนี้ ใช้งานคนเดียวอยู่นะครับ ต้องการใส่ลิงก์ไหมนะครับนะครับก็ ผมก็ทำการ create นะครับ create นะครับ ก็จะเห็นว่าคล้ายๆกับตัวของ Google นะครับเมื่อผม create link เนี่ยก็จะมีแบบว่า anyone with link can edit นะครับ ก็ผมสามารถเลือกได้ นะครับแต่ตรงนี้ครับถ้าผมย้อนกลับไปนะครับ ตรง หน้าต่าง send link นะครับ ก็จะมีคำว่า anyone with link can edit ตรงนี้สามารถกำหนดรูปแบบของการแชร์ได้ ว่าจะให้แชร์ได้ทุกคนเลยไหม นะครับนะฮะตรงนี้เขาบอกชัดเจนนะครับว่า แชร์ให้กับทุกคนได้เลยโดยที่ไม่ต้องอะไรครับ sign in นะครับ โดยที่ไม่ต้อง sign in นะครับ หรือจะเจาะจงลงไป นะครับ ในกรณีของการเจาะจงเนี่ยก็คืออาจจะต้องระบุเป็นอะไรครับอีเมล นะครับนะฮะระบุเป็นอีเมล นะครับในที่นี้ผมเลือกเป็น anyone นะครับ แล้วก็สามารถเลือกที่เป็นลักษณะของ การกำหนดสิทธิ์ นะครับ ว่าสามารถที่จะ แก้ไขได้ นะครับ หรือว่าจะสามารถดูได้อย่างเดียว โดยที่ไม่สามารถแก้ไขได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการกำหนดสิทธิ์ นะครับ แล้วก็มีการกำหนดวันหมดอายุ ซึ่งอันนี้เป็นพรีเมียม นะครับ ข้อดีของพรีเมียมก็มีหลายอย่าง นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นลักษณะของพรีเมียมเนี่ย เอกสารที่ท่านแชร์ไปเนี่ย ท่านสามารถกำหนดวันหมดอายุของเอกสารได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้ง password ได้ นะครับ สามารถที่จะตั้ง password ได้ นะฮะ แต่ถ้าเป็นในเอกสารถ้าเป็นในตัวของ Microsoft Word ที่ทุกท่านใช้บนเครื่อง Office เนี่ยนะครับบนเครื่องอยู่แล้วเนี่ย ก็ ตั้ง password ได้อยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ Microsoft Word ที่ ใช้งานอยู่บน เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนั้นก็มีการตั้ง password ได้อยู่แล้ว แต่อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเติมที่ว่ามีการกำหนดวันหมดอายุ นะครับนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเขาคลิกลิงก์ไป นะครับ หลังจากวันที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ นะครับ แต่อันนี้จะต้องเป็นลักษณะของพรีเมียม นะครับ โอเคนะครับ ผมลอง apply ดูนะครับ นะฮะ จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการ copy link นะครับ แล้วก็ copy นะครับแล้ว ส่งให้ครับ ลองดูครับ ส่งทั้งสองช่องทางเลยนะครับ เริ่มทยอยมี เข้ามาแล้ว นะครับแบบนี้เนี่ยครับ นะครับ พิมพ์เหมือนเดิมก็ได้ครับเลขกับชื่อนามสกุลนะครับเก็บไว้ นะครับนะครับเก็บไว้ว่า ทุกท่านได้เข้ามาใช้งานแล้ว นะครับ หรือท่านจะลอง ใช้งานอย่างอื่นได้เลยนะครับนะครับ ลองใช้เครื่องมือดูนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของการ ใช้งานตรงนี้เนี่ยนะฮะ โอเค ก็จะเป็นรายชื่อซะส่วนใหญ่เลย ตรงนี้จะเห็นเป็นรายชื่ออะไร นะครับก็น่าจะตามอะไรครับ ตามตัวอีเมลนะครับที่เป็นตัว Outlook นะครับ นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้งานจากมือถือได้เหมือนกัน อันนี้ผมกำลังจะลองเข้าไปใช้งาน นะครับแต่ถ้า เข้าใช้ที่ไม่ได้ผ่าน นะครับไม่ได้ผ่านตัวของอีเมล เขาก็จะเป็นชื่อผลไม้นะครับเมื่อกี้มีฝรั่ง นะครับ มีฝรั่งมีบล็อกโคลินี่นะครับนะครับเป็นชื่อผักผลไม้ นะครับแมคคาเดเมีย พีชเรดวูดนะครับแบบนี้ ก็จะเป็น ชื่อเข้ามานะครับ มี ได้หมดนะครับเอกสารเนี่ยด้านบนก็มีเนาะนะครับด้านล่างก็มี นะครับจะเพิ่มเติมหน้าเอกสาร เข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมพิมพ์คำว่าจากสมาร์ทโฟนลงไป นั่นก็หมายความว่านี้เป็นในส่วนของการใช้งานเอกสารครับ ที่อยู่บน Word ออนไลน์ ที่อยู่บน นะครับ ประมาณนี้นะครับได้ทดลองกันแล้วนะครับ ครับก็ ยังสามารถพิมพ์ได้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะ ขอกลับไปที่ตัวของ OneDrive นิดนึง นะครับนะครับ กลับไปที่ตัวของ OneDrive นะครับ ผมจะให้ทุกท่านเนี่ยสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ เก็บไว้ที่ OneDrive นะครับลองสร้างเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมา ไว้หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ก็วิธีการในการสร้างโฟลเดอร์นะครับ ก็ จริงๆแล้วก็ new ได้เลยนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ ครับnew folder นะครับ อันนี้ผมลองเอามาวางไว้ที่ตัวของ OneDrive นะครับ new folder นะครับ เหมือนในGoogle แล้วกันนะครับ Google Drive ก็คือเลขที่ครับ ชื่อ นะครับ นามสกุล แล้วก็วงเล็บต่อท้ายครับ dl เอาเป็นนี่เลยนะครับ working online เรียกว่า working online นะครับ ประมาณนี้ครับ ให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา หนึ่งโฟลเดอร์ ครับให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ที่ OneDrive นะครับ ซึ่งตั้งชื่อเป็นนะครับ เลขที่นะครับ เลขที่ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็ วงเล็บต่อท้ายว่า working online จากนั้นก็create เลยนะครับ เมื่อได้ข้อมูลตรงนี้แล้วครับ ก็ให้ท่านได้ลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ที่โฟลเดอร์ที่สร้างไว้ใช่ไหมครับต่อไปครับ ในการสร้างโฟลเดอร์นะครับ จาก กลับไปนะครับที่ส่วนของ ตัว OneDrive นะครับอันนี้คือตัว OneDrive ของผม ทีนี้ในการจัด new folder ขึ้นมาที่ OneDrive เนี่ย ก็ให้คลิกที่ new นะครับ คลิกที่ new นะฮะ คลิกที่ new ก็จะมีให้เลือกว่าเป็น new folder นะครับเป็น new folder ครับเป็น new folder ขึ้นมา ก็เลือก new folder เลยนะครับ จากนั้นก็ ใส่ชื่อโฟลเดอร์ลงไปนะครับ ชื่อโฟลเดอร์ก็เป็น หมายเลขนะครับ แล้วก็ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็วงเล็บ working online นะครับ ก็ใส่ ชื่อโฟลเดอร์ลงไปนะครับ จากนั้นก็create นะครับ เมื่อ create แล้วเนี่ยก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์ที่จะ เก็บข้อมูลไว้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมครับ มีข้อมูลอยู่แล้วก็ อย่างเช่นตัวอย่างข้อความแบบนี้ครับ ผมอยากจะย้ายมาเก็บไว้ ผมก็ลากมา วาง ได้เลย นะครับ ผมก็ มาเก็บไว้แล้ว นะครับ ก็จะเห็นว่าผมลากมาวางนะครับ ตัวอย่างข้อความ หรือว่า ข้อสอบปฏิบัติใช่ไหมครับ ผมลากมาวางไฟล์งานนะครับ มาเก็บไว้ หรือเราจะลากจาก ใช่ไหมครับ เราจะลากจากในเครื่องเนี่ย มาวาง ก็ได้นะครับ ผม ลองลากไฟล์ Excel มาวาง นะครับ อย่างนี้ผมลากไฟล์ Excel มาวางเนี่ย จะเห็นว่าไฟล์ Excel เนี่ยมันไม่ได้เป็นนามสกุล .xlsx นะครับ อันนี้เป็นนามสกุล .xlsm ก็คือเป็น ลักษณะของตัวมาโคร อันนี้ก็วางได้นะครับ ถ้าเราจะเอาไฟล์งานอะไรต่างๆมาวาง ก็วางได้หมดทำการสร้างนะครับ ไฟล์ที่เป็น Excel ขึ้นมาก็ได้นะครับผมลองสร้างไฟล์ Excel ดูนะครับ ก็ new แล้วก็ Excel Workbook นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของ Excel นะครับ ตาราง Excel ก็มีการทำงาน คล้ายๆกับ Excel ที่เราใช้งานบนเครื่องอยู่แล้วนะครับนะฮะ นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ จะลากจะใส่ตัวเลขนะครับ ออกมาเลยก็ได้ นะครับ ให้เป็นตัวเลขออกมาทั้งหมด นะครับ นะครับ อันนี้เนี่ยผมลองคลุมใช่ไหมครับ ผมลองคลุมเซลล์แล้วผมใส่เลข1แล้วผมทำให้ตัวเลขออกมาทั้งหมดง่ายๆนะครับ Control Enter จะได้ตัวเลขออกมาทั้งหมดเลย นะครับ กด Control Enter ปุ๊บได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ ถ้าถามว่าในออนไลน์เนี่ยเราทำอะไรได้อีกบ้าง นะครับ ถ้าผมใส่เป็น เดือน Jan นะครับ แล้วก็ทำการลากได้ไหมครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะปรับให้ นะครับ แบบนี้ อันนี้ก็ สามารถที่จะใช้งานได้ นะครับ ในตรงนี้ผมจะ เป็น สาขา1นะครับ แล้วก็ลากลงมา ก็จะเป็นข้อมูล นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้งาน นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นไฟล์ Excel นะครับ ก็ ตัวไฟล์ Excel เองเนี่ยเช่นกันนะครับ ตัวแถบเมนู นะครับ Home เนี่ย ก็จะมีในเรื่องของการใช้งาน conditional formatting นะครับนอกจากการจัดรูปแบบ conditional formatting มีให้ใช้นะครับ นะครับ format as table ก็มีให้ใช้นะครับ ถ้าเราจะหาพวก sum average count number ต่างๆ เหล่านี้ก็มีให้ใช้งานเหมือนกัน นะครับ ในเรื่องของไฟล์ replace นะครับ ในเรื่องของการฟิลเตอร์ การซอส ข้อมูล นะฮะ ก็มีให้ใช้งานเช่นกัน นะครับ ถ้าเป็นตัวของ insert ครับก็ สามารถ insert pivot table นะครับ ถ้าท่านใด มีการใช้งานตรงส่วนของ pivot table ก็สามารถใช้ได้ครับ insert table อันนี้ก็จะทำให้มันเป็นรูปแบบของ table ขึ้นมาครับ picture นะครับ shape ครับ chart ครับ นะฮะ ก็ใช้งานได้เลย แล้วก็มีตัว slicer ด้วย ตัว slicer เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเป็น เวอร์ชันประมาณสัก2010 เนี่ยไม่มีใช้นะครับ ถ้าใช้ Microsoft Office 2010 อยู่เนี่ย ตัว Slicer จะไม่มีแต่ว่าบน 365 ตรงนี้ครับ เขาก็จะมีให้เราใช้งาน นะครับ การแชร์ครับก็อันนี้จะมีปุ่มแชร์ให้เลย นะครับ ข้อพิเศษก็คือสามารถที่จะ link to this sheet ได้ด้วย นะครับนะฮะ link to this sheet แบบนี้ นะครับ ก็มีในส่วนของ Page Layout ครับ Formula นะครับ ก็ใส่สูตร นะครับ การจัดการข้อมูลนะฮะ การจัดการข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าลองดูก็อันนี้ก็ได้ครับ Data from Picture นะครับเราก็ไปหา รูปภาพมานะครับ เป็นลักษณะของตัวรูปภาพ ก็จะได้ข้อมูล ที่เป็นลักษณะ from picture ขึ้นมาใช้งาน นี้ผมลองเอารูปภาพมา นะครับ อ๋อ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะไม่ค่อย support เท่าไหร่ อันนี้ครับเขาก็จะมีการรีวิวตรวจสอบ นะครับบันทึกไว้ที่เครื่องนะครับ ลองบันทึกไว้ที่เครื่อง นะครับ บันทึกไว้ที่เครื่อง ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานดูนะครับ Data from Picture ตัวนี้ นะครับ ก็ดาวน์โหลดรูปภาพตารางเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ มาที่ตัวของ Excel นะครับออนไลน์ ตัว Excel ออนไลน์นะครับ เข้ามาที่ Excel ออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับ ก็ ชีตหนึ่งเลยก็ได้นะครับชีตหนึ่งถ้ามีข้อมูลอยู่ก็ ลบออกได้เลยนะครับ เลือกทั้งชีต นะครับ แล้วก็ delete ได้เลย นะครับ เดี๋ยวท่านจะ Ctrl A ก็ได้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ เหมือนที่เราใช้กับบน เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมเอา cell pointer เนี่ยวางไว้ที่เซลล์ A1 ครับ แล้วก็ ลองไปที่แถบ Data นะครับ นะครับแถบ Data นะครับ เครื่องมือจะชื่อว่า Data from Picture ครับ เป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Data from Picture นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีตารางข้อมูลเราถ่ายรูปตารางข้อมูลได้เลย แต่เข้าใจว่าน่าจะเหมาะกับภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ แต่พอดีอันนี้ผมเป็นภาษาไทย ก็มีการรีวิวนิดหน่อยไม่เป็นไร ก็คลิกเข้าไปครับที่ Data from Picture แล้วก็ไปเลือกรูป เลือกรูปเข้ามาครับ แล้วก็ Open เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีให้รีวิวนะครับ ก็ให้ทำการรีวิวดูครับงั้นถ้ารีวิวเราอยากจะเปลี่ยนเป็นคำว่าตาราง ก็เปลี่ยนดูครับ ประวัติการทำงานครับชื่อสกุล
เออมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เพศนะครับ วันเข้างานนะครับเงินเดือน ชื่อครับ <laughs> อันนี้เป็นชื่อ เอาตามนี้เลยก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาจะ support มากน้อยแค่ไหนนะครับผมพิมพ์เป็นภาษาไทยไปก่อนแสดงว่าได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ ก็ insert data นะครับ ก็อาจจะเช็คทุกตัวก่อนนะครับ